สวัสดีค่ะ พี่ออมนะคะ จากช่อง Mama Bear Studio คลิปนี้จะมาดูตัวอย่างที่พี่ออมรอคอยนะคะ หมอแปดแหกมิติปังปุริเย่นะคะ ดูตัวอย่างก่อนครับพี่ออมอย่าเพิ่งอ่านคอมเมนต์เหรอ โอเค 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 เปิดเสียงก่อนนะ เปิดเสียงก่อน หวังว่าเพลงไม่เยอะนะ ฉันจะไม่โดนสอยกลางอากาศนะ ทรี ไม่ทรีก็มาแล้วอะ
Every night, I dream the same dream. Then the nightmare begins.
หมอนอนแก้ผ้านะคะ
I did what I had to do to protect our world. You cannot control everything, Strange.
แซม เรมี่
You opened the doorway between universes. And we don't know who or what will walk through it. Wanda, what do you know about the multiverse?
Viz had his theories. He believed it was dangerous.
วิส
He was right. I'm sorry, Stephen. Your desecration of reality will not go unpunished.
ใครวะ Is it T V A? What the hell?
We should tell them the truth.
Oh my god, creepy.
Things just got out of hand.
แม่ What the hell?
You break the rules and become a hero.
อือหือ
I do it, I become the enemy.
What?
It doesn't seem fair.
Is that a Doctor Strange zombie? ตื่นเต้นอะค่ะ แม่เป็นคนดีงานภาพสวย เฮ้ย อารมณ์มันสยองขวัญแล้วก็ดูน่าแบบมีความน่ากลัวหลอนๆอยู่เหมือนกันนะคะ มีคนบอกว่าแบบ TV Spot เหรอ ส่งลิงก์ TV Spot มาให้พี่ออมหน่อย สามสิบวินี่ใช่ไหม
What do you know about the multiverse?
อุ้ย
We should tell him the truth.
หมอแปลกเด้ออ่ะ โอ้เลจีน่าจอร์จ
Careful, Stephen. This path exacts a heavy toll. Watch the
Watch a full trailer online. Hold on. One more time.
What do you know about the multiverse?
We
ตลกหมอแปลกอ่ะ ทรงผมเด๋อมากเลยอ่ะ Defender อ่ะ
We should tell him the truth.
ใครวะ ในนี้คือใครนะคะ ทำไมหมอโดนจับ นี่เลจินละ อุ้ยทำไมมีกักเด็กไว้ในไอ้นี่เหรอ ห้องขังเหรอ ชาเวสปะเนี่ย ใส่เสื้อยีนนะคะ แล้วแล้วเลจีน่าจอชทำไมใส่ชุดอะไรเนี่ย She's a doctor ใช่ไหม นี่ดูเหมือนแบบ scientist or something นะ คนพูดคือชาว Are you sure จริงเหรอ ไหนฟังเสียงใหม่ดิ เวอร์ชันไหนคะ ชาวเวอร์ไหนคะ เอามาฟังฟัง
We should tell him the truth.
เสียงแก่นะเนี่ย Is that Pat Patrick ขอความเดือดความบ้าคลั่งนะคะ Marvel come back สักที thank you คุณโมดนะคะ ที่ส่งแม่มานะคะเวอร์แพทริก my god สรุปมาจริงๆแล้วใช่ไหมเนี่ย ใช่เสียงเขาใช่ไหม Holy shit นี่เราจิ้น X-Men มานานนะคะ แต่ว่าเขาจะมาเป็น Professor X หรือเปล่า เขาจะมาเหมือนไอ้นี่อีกไหมอ่ะ Ralph Bohner นะคะ มาเวลเคยแกล้งเรามาแล้วหลายรอบนะคะ
Truth.
นี่ ใครวะเนี่ย ตอนแรกเห็นพลังมาสีนี้นึกว่าแม่นี่นะคะ แต่ไม่น่าจะใช่เนาะไม่น่าจะใช่ครับ Captain Marvel but who the hell is this จะบอกว่าดูมีเอวเหมือนผู้หญิงนะคะ Is it Rambo Is it Rambo Monica Rambo มีคนบอกโนวาเหรอคะ ตรงนี้ดูมีเอวนะคะ มีคนบอก Rambo โนวามาเรียนะคะโมนิก้าแรมโบนะคะ thank you นะคะ นางนางยังไม่ได้ชื่อเนอะต้องดูว่านางเป็นแบบจะเป็นสเปกตรัมออโฟตอนนะทรงผู้หญิงเลยนะคะโมนิก้า versus วานด้าเขาจะจั่วกันอีกรอบอ่ะ หลายๆคนบอกว่าโมนิก้าแต่แต่ดูทรงก็ได้อยู่นะคะ โอ้โหวันนี้มากันแปดร้อยคนเลยเหรอคะ พลังแม่มดแดงนะคะ อ่ะต่อต่อ ปล่อยปล่อยพลัง tentacle นะคะ Oh my god look at this ดูแม่ดูดูตาดำพิกลนะคะ ตาเหมือน raccoon นี่มัน what if ชัดๆนะคะ ดูเหมือนแบบว่าแทรกอะไรเล็กๆ แต่ว่าเหมือนมีอะไรเยอะๆนะคะ คุณสุสุเมธนะคะ กลุ่ม Illuminati หรือเปล่านะครับหกเก้าอี้นะคะ could be นะคะ could be ดูสิ ตาแดงมาเลยอ่ะ เราเห็นหลายเวอร์ชั่นเหมือนกันนะหมายถึงใน คือมีหมอแปลกหลายเวอร์ชันแล้วก็ต้องมีวานด้าหลายเวอร์ชัน Nexus Being ไม่รู้เขาจะอธิบายอะไรยังไงนะคะ เพราะมันแหวกมิติกระจายนะคะ คุณโกบอกนะคะ
Careful, Stephen.
หนึ่งเขาเดินแบบว่าเป็น Backstreet Boy Backstreet Zombie นะคะ
This path exacts a heavy toll.
Look at this shit oh my god ถ้าจะมันนะเนี่ยหนังเรื่องเนี้ย คนบอกว่ากลัวจะเยอะจนเลอะนะคะ ไม่ไม่ขออะไรมากขอแบบ <laughs> ขอแบบสไปเดอร์แมนแต่คนบอกโหสไปเดอร์แมนนี่เต็มสุดเลยนะคะ แต่ดูหมอสิ Oh my god เอาไปดูดูไอ้นี่อีกอันหนึ่งก่อน ดูตัวอย่างอีกรอบนะคะ เราไม่มีอะไรเราจะมากรี๊ดตัวอย่างกันค่ะ เมื่อกี้เรา pause ในใน TV Spot ใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูของตัวตัวอย่างเต็มๆ เพราะชอบมีสองอันอะที่มีแบบว่า แม่มดแดงจับหน้าตัวเองนะคะ คนบอก Moon Knight เหรอ เดี๋ยวขอดูไอ้นี่อีกรอบนึงได้ไหมอะยังไม่ยังไม่หายฟินเลยอะดูแม่มดแดงอีกรอบหนึ่งนะคะ โอเค มีความเป็นไปได้ไหมกลุ่ม อิลูมิเนติน่าจะเป็นไปได้นะคะ มันมีอันนี้ตอนนี้เนี่ย anything can happen นะคะ ดูสิ
Every night.
แล้วจริงๆอ่ะ มันจะมีภาพอันไหนใน footage บางอันอาจจะเป็นความฝันก็ได้นะ เขาอาจจะมาแบบ อ่าสับขาหลอกเรานะคะ
Dream the same dream.
คือตอนจบเป็นแบบหมอแปลกตื่นมา อ๋อ ฉันฝันไป <laughs> แต่อันเนี้ยเขาบอกว่าถ้าจะปูทางต่อๆไปอะนะ มันก็จะมาสายพวกสยองขวัญนะคะ ทำไมหน้าเหมือนบีสเลยวะ แล้วอันนี้มีอะไร มีสัญลักษณ์แบบดาวอะ
And then
แล้วคือภัยมันต้องมีแยกถึงขนาดที่ว่าเราผู้พิทักษ์เทพทั้งหลายนะคะพ่อมดทั้งหลายดูสิ ต้องมา defend เนี่ยนะ อันนี้น้องชาเวสใช่ไหม แต่เขาบอกชาเวสนี่อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบุคลงบุคลิกอะไรนิดหน่อยนะคะ น่าเกลียดว่ะตัวเนี้ย ตัวอะไรวะเนี่ย หนังดูแบบหลายแนวมากเลยนะคะ หมอแปลกนอนเซ็กซี่นอนแก้ผ้านะคะ
The nightmare begins.
I did what I had to do.
นี่ค่ะหมอปล่อยหมอปล่อยโควิดออกมาโอมิครอน <laughs> ทำไมพลังมันสีแดงอ่ะไม่เข้าใจตรงเนี้ยแหละคือพลังปกติหมอแปลกเขาจะมีความอ่าสีส้มส้มนิดนึงใช่ไหมแต่อันนี้เป็นแบบว่าสีแดงนะคะคุณไทยบอกชาเวสเป็น แอล จี บี ที ค่ะ not sure นะคะยังไงก็ได้นะคะขอให้บทดีๆแล้วกันนะคะอ่าต่อนะคะดูท่าหมอเขาแบบ <coughs> ลูเลลูเล
To protect our world. You cannot control
นี่มีคนบอกว่าเห็นแบบเห็นนู่นเห็นนี่กันเห็นในตอนไหนบอกแบบบอกบอกกันมั่งนะคะมีมีคนบอกว่าเห็นอะไรนะกัปตันมาสัญลักษณ์กัปตันมาเวลหรืออะไรไอพี่ออมยังไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
Anything strange.
พี่ออมชอบเมื่อกี้เหมือนกันนะที่วองบอกว่านายควบคุมทุกอย่างไม่ได้นะคะเพราะหมอแปลกเหมือนกับอยากจะ control freak เป็นอะไรที่อยากให้เป็นเนาะ
Between universes. And we don't know who or what will walk through it.
หว่องจะรอดไหมนะคะหว่องจะรอดไหมภาคนี้คือมันต้องมีตายบ้างนะพี่ออมว่ามันจะได้มีแบบ impact นะคะ impact แล้วเรจีน่าจอร์จนี่เขาแต่งกับใครล่ะเนี่ยดูสิ
Wanda, what do you know about the multiverse?
Viz had his theories.
วิสมีทฤษฎีแล้วเขาจะพูดถึงวิชั่นไหมเพราะว่าวิชั่นที่เราเห็นล่าสุดเนี่ยคือค้างอยู่นะคะเพราะว่าวิชั่นเนี่ยคนเขาจะตามกันหรือเปล่าเพราะบางคนไม่ได้ดูวานด้าใช่ไหมก็จะไม่รู้ว่าวิชั่นเนี่ยมันมีแบบมันกลับมาแล้วแต่ว่ากลับมาในเวอร์ชั่นใหม่ต่อต่อต่อ
Theories. He believed it was dangerous.
อุ้ยมีนี่ด้วยมีกระทิงเหรอเขาเป็นตัวอะไรหรือเปล่าเนี่ยดูทุกคนเป็นแคทนิสนะคะถือถือธนูนะคะถือธนูสู้กับพายุนะคะ
He was right.
คือมีมีหลายคนมีทฤษฎีหรือหรือหรือว่าอะไรที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าอืมเรจีน่าจอร์จ what's her name พี่อมสับสนมากว่าจะเอานางมาในบทบาทอะไรแล้วดูอันเนี้ยตอนแหกมิติเนี่ยเป็นมีนางมาด้วยคือแบบเป็นนางในเวอร์ชั่นไหนใช่ไหมมินิทอร์แม่แม่นะคะพูดถึงตัวมีเขาใช่ไหมคริสติน thank you นะคะคุณธรรมทัศน์นะคะ
I'm sorry, Stephen.
Your desecration of reality.
ไหนจับจ้วงมิติความจริง นี่ใครจับ มีแต่หลายคนบอกว่า Illuminati ใช่ไหม I don't even know, man. Look at this. Doesn't look like T V A นะ แล้วเป็นหุ่นยนต์ด้วยนะ เนี่ย งงตรงนี้แหละ เป็นหุ่นยนต์คอยควบคุมตัวเหรอ คือมันอยู่ในโลก หรือว่ามันอยู่ในวาร์ปมิติอื่นนะคะ ไหนหนึ่งสอง มีคนบอกหกตัวเหรอ It could be two this here นะคะ ฟังเสียงใหม่ ฟังเสียง
We should tell him the truth.
Oh my god, it sounds like him too. You should tell the truth. ไหนดูติ่งหูสิ หัวล้านแล้วดูติ่งหู <laughs> นี่เราเป็นกันอย่างนี้แล้วเหรอ <laughs> คุณคะอัลตรอนเหรอคะ ถามทางบ้าน แกงบอกแกงคะ แพทริก จะเป็นราฟโบเนอร์ไหม แกงหรือเปล่า เออ คราวที่แล้วเนี่ยเราก็ดีใจกันใช่ไหมอุ้ยควิกซิลเวอร์มาในเวอร์ชันฟ็อกเป็นไงล่ะ กินแกงนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้แกงบอกแกง <laughs> เสียงคือใช่ไม่แกงนะ โอ้โห ฟันธงกันใหญ่นะคะ นี่แต่ถ้าแกงอีกเนี่ย มันจะเคืองมากเลยนะ เพราะว่ามาเวลจะทำกับเราอย่างนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นะคะ คือแบบว่าเราอยากจะให้ปูไป no more mutant มากนะคะ ไม่ไม่ได้ no more mutant สักทีนะคะ มีคนบอกว่าคนเดินผ่านเก้าอี้มีดาบคาบหลัง โอ้ my lord จะให้เดดพูลมาเหรอคะไหนจริงป่ะ แต่มันเยอะเกินไปไงพี่ออมว่า ลองนึกถึงแบบสูตรดิสนีย์เขาเนี่ย เขาก็จะแบบ fan service แฟนใช่ไหม แต่ลองนึกถึง Book Book of Boba Fett มี service มาแต่ก็ไม่ service สุดขีดใช่ไหมตอนจบก็ยังแบบขมวดมาเป็นของประมาณ Boba Fett เองอ่ะ อันนี้ก็คือแบบจะจัดเต็มขนาดนั้นเลยเหรอวะ สุดยอดนะ คนบอกมอโดเหรอคะ มีดาบอยู่ข้างหลัง แต่เหมือนเขามีผ้าคลุมว่ะ ต้องลุ้นกันนะคะ
We should tell him the truth.
เฮ้ย แต่เมื่อกี้เสื้อเสื้อก็เหมือน Professor X นะ นี่ แกงแกงตัวเอง แกงตัวเอง นี่ดีกว่าค่ะ อันนี้เราจะย้ายไป Jurassic World Inner Earth ร่วงลงมานะคะ อันไหนจริง อันไหนปลอม อันไหนฝันก็ไม่รู้นะ แต่ฉากนี้สยองขวัญดีนะคะ อันนี้เขากอดน้องชเวส ไหนแม่เอาแม่มาสิ
Things just got out of hand.
This is evil threat เฮ้ยพลังถ้าพลังแรมโบ้ก็อย่างนี้ก็โอเคเหมือนกันนะ ดูเป็นเหมือนจัมจัมออกมาใช่ไหมคะ แต่ถ้านางบินได้นี่ โอ้โห บินได้วะ <laughs> นางซูเปอร์แมนเลยนะเนี่ย Oh my god พทวานด้าเหรอ Why don't don't do it?
อือหือดูสิ คนบอกว่ามีคนบอกว่าอยากเห็นกัปตันมาเวลใช่ไหมปะทะกับอ่าวานด้านะคะ อันนี้ให้ให้แรมโบ้มานะคะ ก็ก็แรมโบ้ก็ได้อยู่นะ โมนิก้าที่ได้พลังแคปมาเวลก็นั่นไงก็เลยได้มาแบบปะทะกันแทนนะคะ แต่เวอร์ชันเนี้ย อันนี้เป็นซอมบี้ป่ะ สิ่งนั้นกระจายเลยนะคะ เฮ้ยคนนี้น่าคุ้นๆว่ะ เนี่ยคนเนี้ย นึกว่าคนที่อยู่ในชางชีแต่ไม่ใช่นะคะ คนในหมอแปลกนั่นแหละ
You break the rules and become a hero. I do it, I become the enemy.
ฟังแล้วมันโดนใจนะ คนบางคนจะมีสิทธิพิเศษนะคะพอแหกกฎอะไรแล้วเนี่ย เป็นฮีโร่ช่วยเหลือเรา แต่คนบางคนเนี่ยแหกกฎแล้วกลายเป็นผู้ร้าย เห็นด้วยกับวานด้านะคะ Justice for Wanda <laughs> ดูแม่ดิ แม่ร้ายไหมหลอกกูอีกปะเนี่ย มีนี่ด้วยนะ มี statue
I do it, I become the enemy.
Oh my god look at her อันเนี้ยบ้านในเวสต์วิวเลยนะเนี่ย ใช่ไหมคือเขาคงต้องมาแตะบ้างนะคะทำไมวันด้าซอมบี้เท้าเปล่าอ่ะ Oh my god who the hell is she เหมือนตัวร้ายในการ์ตูนซีรีส์เลยต้องมาดูว่ามันจะ merge กันหรือเปล่านะคะหมายถึงจากแอนิเมชันมา live action แต่ถ้ามัน พี่ออมเชื่อว่าถ้ามันแบบมีอะไรใน What If โผล่มาเนี่ย คนจะกลับไปดู What If กันเยอะ คนดูน้อยนะคะ What If เป็นแบบเป็นการ์ตูนนะคะ แม่นั่งร้องไห้แล้ว เห็นแล้วแบบว่าอยากปลอบ
It doesn't seem fair.
ไม่แฟร์นะคะ นี่ชาเวส ชาเวส นี่นี่พลังเธอ ไม่น่าจะใช่พลังเธอป่ะ ดูสิ ซี จี ระเบิดระเบ้อกันเลยนะคะ อ๋อ เป็นไรไม่รู้ชอบสาวๆเลือดแบบโชคเลือดอ่ะ It's hot <laughs> แล้วชอบความนิ่งนะคะ ดูคุณแม่สิ ทำไมเลือดดำก็ไม่รู้นะคะ แต่ชอบผู้หญิงเลือดโซก ถ้าใครชอบผู้หญิงเลือดโซกไปดูไอ้นี่ Ready or Not นะคะ ชอบมากเรื่องนี้เซ็กซี่นะคะ Oh my god look at this จอมเวทมหากาฬใน Multiverse มหาภัย คือดูอย่างเงี้ยนะ แค่แค่แบบเครดิตเครดิตอะไรขึ้นใน trailer นี่ยังมีความมีความแซมเรมี่นะคะ ตื่นเต้นน่ะ รู้สึก hype มากนะคะ อยากดู อยากดูที่สุดเลยเรื่องนี้นะคะ ดูสิ ดูท่าคุณแม่สิคะ เออ สไปเดอร์แมนของโทบี้ยังไม่รู้เลย ทั้งบ้านคิดว่ามาไหม แต่พี่ออมว่านะ ควรจะมาเป็นอย่างยิ่ง คือเข้าใจบางคนบอกจะโยงทำไมเยอะแยะ แต่พี่แซมเขาอุตส่าห์กำกับนะคะ มันต้องมานะ ไม่มาไม่ได้นะคะ ตอนนี้พี่ออมรู้สึกว่าโลกของมาเวลมันแบบมันไกลมากอะเราแทบจะไม่ทันกันเลยนะคะ มีคนบอกว่าทอมครูซสร้างอัลตรอนสำเร็จเหรอ เออ fake หรือไม่ fake ไอ้ทอมครูซเนี่ย เห็นคนพูดกันเยอะนะคะ จริงๆเห็นพูดลือมาตั้งนานแล้ว แต่ตอนนี้มันมีภาพมาด้วยไง ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบ super fake หรือเป็นเคสเดียวกับสไปเดอร์แมนเนาะ คือถ้ามาด้วยนี่คือโคตรจัดหนักจัดใหญ่นะคะ แต่เรื่องนี้มาเวลจะทำให้แบบให้กระจอกไม่ได้นะ ชื่อตัวเองเป็นแบบแกนนำหลักเลย อย่างสไปเดอร์แมนเนี่ย มาเวลสร้างก็จริงแต่ว่าบอสใหญ่ก็ยังมีความเป็นแบบเป็นโซนี่ที่มี Final Say ใช่ไหม อันเนี้ยเขาทำเองนะคะ จัดมา cameo น่าจะอึมอึมอึมนะคะ มีคนบอกภาพหลุดมาจริง ภาพหลุดภาพหลุดปลอมๆก็เยอะนะ อ่านที่หลุดมาตรงเป๊ะเลย ทอมครูซบอก Photoshop นะคะ จะบอกแอนดรูว์กาฟิลก็บอกว่า Photoshop เหมือนกันนะ <laughs> ฉายวันที่เท่าไหร่นะคะ ของฝรั่งเขาบอก May six นะคะ บ้านเราก็อาจจะเร็วกว่าวันสองวันนะคะ และนี่ขอร้องกรุณาไม่ต้องทำแบบรอบพิเศษ special อะไรคือขอร้องอย่าอย่านะ อย่าทำแบบคราวที่แล้วนะคะ บอกว่าจะฉายวันนี้ จองตั๋วไปแล้ว แล้วเดี๋ยวมีรอบแบบรอบพิเศษล่วงหน้า Stop it <laughs> คุณแอสเพรินเหรอคะ บอกว่าห้าพอคอนะคะ บ้านเรานะคะ ชาเวสเด่นจังครับ นางจะมีบทเขาก็พยายามจะปูไปในทิศทางใหม่ๆนะคะ พี่อ้อมว่ามาแนะนำก็ดีก็ขอให้เปิดตัวดีๆแล้วกันอย่างเคสเองเนี่ย เขาก็ทำได้ดีนะในในซีรีส์นะคะ ชาเวสน่าจะสำคัญ ability ของเธอก็สำคัญเหมือนกัน เราก็เห็นท่าแบบเธอมีกระโดงกระโดดใช่ไหมนางกระโดดฮิตทะลุมิติได้นะคะ ต่อยมิติกระจายได้ ต้องดูนะคะ มีคนบอกเธอเป็น แอล จี บี ที ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นหรือเปล่า เอาให้มัน work แล้วกันนะคะ พี่ทำยังไงก็ได้นะคะ ในการ์ตูนจิ้นกับเคสเหรอ ใครอ่ะ ชาเวสเหรอ ไม่ได้นะ เคสต้องกับเยเลน่าพี่ออมคนเดียวนะคะ <laughs> คนที่สู้กับวันด้า ทอมครูซในชุดไอรอนแมนสีขาวเหรอคะ เอ้ยแต่น่าคิดมากเลยอ่ะ เพราะว่าภาพภาพหุ่นนั้นมันมีความแบบเอาตรงเอาตรอนใช่ไหม ทำไมภาพนี้เราดูแล้วแบบ homoerotic เล็กน้อยไม่ใช่ เป็นที่ตัวเองคือเห็นเห็นวานด้าเราก็รู้สึกว่านางแบบ เป็นแม่มดที่เซ็กซี่นะคะ มันไม่ยุติธรรมเลยดูคุณแม่ดิ แต่คือในชุด เราไม่ค่อยได้เห็นเต็มๆนะ คือเวลานึกถึงวานด้าเนี่ย พี่ออมนึกถึงนางแบบพลังพลังแม่มาเต็มอะ นึกออกใช่ไหมในซีรีส์หรือว่าในในหนังเองมันจะต้องมีฉาก คงจะต้องมีเหมือนกันนะคะ คือเราเห็นในตอนท้ายอ่ะมันมีแบบนางใส่ชุดธรรมดาแล้วเลือดอาบใช่ไหม แต่มันไม่ได้ไง อย่างแม่เนี่ยต้องครบเครื่องนะต้องใส่เครื่องแบบให้ครบนะคะ มันจะได้กรี๊ดแตกนะคะ คงต้องมีแหละ เขาต้องปรับให้อยู่แล้วนะคะ นี่นางวิ่งต่อยมาแล้วนี่ไงชาเวสนะคะ อายุเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะในเรื่อง ดูแม่เลยค่ะ สุดยอดนะคะ อันนี้เป็นแครี่ว่าแครี่ สยองขวัญนะคะ ในความแซมเรมี่โผล่มานะคะ หนึ่งจุดห้าหก ตำหนักของวันด้าหนึ่งห้าหกอ่ะ เนี่ยเหรอ นางใส่ชุดธรรมดาหรือว่าได้ลูกๆคืนหรือเปล่าครับ เออ พี่ออมลืมไปเลยนะเรื่องลูกเนี่ย ประเด็นวิชั่นมีพูดถึงแล้ว ว่าวิชั่นเคยพูดแบบนี้ไว้ แต่อาจจะไม่มายุ่งเลยว่าเรื่องวัยวิชั่นแต่เรื่องลูกเนี่ยสำคัญมากเลยนะกับวานด้า เขาจะแบบปล่อยทิ้งไปเลยหรือเปล่านะคะ คือ storyline มันจะเยอะมากเลยนะเนี่ย เพราะมันมีทั้งแบบเรื่องราวของวานด้าเอง แล้วไหนจะเรื่องราวของหมอแปลกอีก ไหนจะเรื่องราวแบบสานต่อมาจากภาคแรกนะคะ ตัวร้ายใช่ไหมกี่ชั่วโมงวะเนี่ย ปกติหนังนี่คือแบบถ้าหนังมาประกาศว่าแบบสองชั่วโมงครึ่งเนี่ยพี่ออมเริ่มกรอกตาแล้วแบบ จะยาวอะไรนักหนา แต่อันนี้เนี่ย อืม ต้องทำให้ดีนะคะ เรื่องราวทั้งหมดเป็นแผนของวานด้าในการเอาลูกกลับมานะคะ คุณชาติชายบอกว่านึกเหตุผลที่นางจะร้ายไม่ออกถ้าไม่ตามลูกหรืออยากได้ลูกคืนนั่นน่ะสิ แต่ก็อาจจะเป็นแบบ มันจะต้องมีอะไรที่มันมา trigger นางอีกนะคะอ่ะช่วงนี้ขึ้นช่วงโบนัสแล้วนะคะภาคสุดท้ายใครอยากถามอะไรหรือว่าพูดถึงตัวอย่างอื่นๆได้นะคะ Ancient One จะมาไหมครับ คือถ้ามันทะลุมิติก็อาจจะมาได้นะคะทอมพูดมาแน่ ไปดูโปสเตอร์ใหม่ครับเหรอ โอเค ดูรูปภาพแล้วกัน Oh my lord ดูหน้าคุณแม่ ถ้าแต่งหน้าก็ยังไม่ค่อยโดนนะหมายถึงแต่งหน้าวานด้านะคะ รู้สึกว่า ในซีรีส์เนี่ยมัน แต่งหน้านางโอเคกว่านะคะ คนที่อยู่ข้างวานด้าคือตัววานด้าเอง <laughs> นี่โปสเตอร์อ่ะคนบอกให้ดูภาพโปสเตอร์นะคะ ต้องมาดูในเศษกระจกใช่ไหมอ๋ออันนี้มี มีภาพแบบ Evil Doctor Strange มีคุณแม่นะคะ อันนี้ชาเวส วานด้า ต้องซูมไว้มีลูกตาด้วยนะคะ ลูกตาชูมาโกรัสหรือตัวอื่นจแกนตา whatever is called นะคะ คลิกลูกถัดไปค่ะเขาซูมมาให้อยู่แล้วเหรอ นี่เหรอคะอ๋อเฮีย thank you นะคะ ขอบคุณมาก น่าจะติดจอ yes ตาถั่วนะคะ เห็นแล้วเห็นแล้วโลคาร์เตอร์ โอเค เฮ้ย คาร์เตอร์เขาก็ buddy buddy กับ What If Nat นะคะ สุดยอดไหม CSI Crime Scene Investigation มากนะคะ พนันลงข้างชาวเซเวียร์ยังไงก็ Professor X นะคะ คุ้นเคย เก้าอี้ Illuminati นะคะคำว่า Nightmare ตอนเริ่มเกี่ยวกับอะไรกับตัวละคร Nightmare ไหมครับ Could be นะคะ เพราะว่าจริงๆ ผู้กำกับคนเก่าเนี่ยเขาอยากเขาอยากเล่นตัว Nightmare อยู่ แต่ว่าพอเปลี่ยนผู้กำกับแล้วเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะแบบพลิกบทเปลี่ยนบทเปลี่ยนตัวร้ายหรือเปล่านะคะ แต่ดูดูอย่างนี้สไตล์ดูมีความแบบ มีความทั้งหลอน ทั้งสยองนะคะ เก้าอี้อาจจะลอยได้เหรอคะเป็นใน comic ขอบคุณนะคะ คุณเนี้ยบโปรเอ็กยุคใหม่รถลอยได้นะคะ พัฒนาโดย Iron Man ผมก็คิดว่าหุ่นนั้นอัลตรอนครับ เหมือนอัลตรอนมากนะคะ มีคนถามอากาธาจะมาไหม พี่อมว่าอากาธาเขาไม่น่าจะมานะคะ แค่นี้มันก็แบบเยอะอยู่แล้วอะแต่อาจจะพี่อมว่าเขาอาจจะมาแตะเรื่องประเด็น Scarlet Witch มาแตะประเด็นเรื่อง Darkhold คือมันต้องอธิบายอะเพราะว่าในในซีรีส์เองบอกว่านางเป็นคนที่แบบแข็งแกร่งกว่า พลังเหนือกว่า Sorcerer Supreme คือจะต้องมาแตะในประเด็นนั้นนะคะ แต่ว่าในตัวอากาธาโดยตรงคิดว่าอาจจะไม่ คือถ้าแตะก็ผิวๆไม่ได้ลึกมากอะไรแบบเนี้ย เพราะเขาจะมีซีรีส์อยู่นะคะ ฉากในตาที่วานด้าเห็นสถานที่เดียวกันกับคริสตินอยู่แน่เลยนะคะ โอ้โห ขอปรบมือให้คนในทวิตเตอร์หน่อย CSI มากนะคะ แต่จริงนะมันเป็นฉากที่กั้นอยู่ ลูกวานด้าอาจจะมาโดนจับ เพราะว่าตัวของชาเวสเองเนี่ยเป็นพวกแหกมิติทะลุมิติได้ใช่ไหม เราก็ไม่รู้ว่าลูกของวานด้าไปอยู่ในมิติไหนนะคะ อาจจะมาโดนนะคะ มีคนบอกตาดีชี้หาย CSI สุดนะคะ จริงค่ะ อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่มิติแบบมิติปัจจุบันนึกออกไหมเพราะนางดูชุดอะดูชุดมันเป็นแลบเป็น experiment something ใช่ไหมต้องการทดลองทดลองนะคะ Amazing มาก แต่ขอบคุณมากนะคะ คุณอะไรเนี่ย Only Night นะคะ ส่องถึงแววลูกกระตานะคะ แต่ยังไม่ไม่ชอบแต่งหน้าวานด้าเลยว่ะ Come on man อ่ามีอะไรอีกไหมไหนไหนไหนอ๋อ อันนี้อยู่ในไอ้นี่ใช่ไหมคะ มีใน TV Spot ไม่ชอบชุดเลยว่ะ ยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่มันไม่ใช่จักรวาลหลัก แล้วดูผมสิ มูนไนท์ดูบ้าเหมือนวานด้านะคะ เออ เป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าชอบแบบชอบคนโรคจิตนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้หญิงโรคจิตจะชอบมากกว่านะคะ สังเกตนะคะ พี่ออมชอบวานด้านะคะ Who else ที่โรคจิต จิงส์นะคะ จิงส์ในอาร์เคนนะคะโรคจิตอันนี้ก็ชอบนะคะ จิตจิต Give it to me อ่ะโอเค คลิปนี้นะคะ ไลฟ์มาเท่าไหร่ ห้าสิบห้า นาทีเนี่ย มีแต่กรีดการ์ดวานด้า กับกรีดการ์ดติ่งหูชาวส์ เป็นไม่ได้เนาะคลิปนี้นะคะพี่อ้อมก็ต้องขอบคุณทุกคนมากที่มาใช้เวลาอยู่ร่วมกันในบ่ายสองของวันนี้นะคะ มาเมาส์กันตั้งชั่วโมงหนึ่งนะคะ ขอบคุณคุณโมดด้วยนะคะ ที่โดเนทมานะคะ ส่งวันด้าแบบว่า องค์ลงมาให้พี่ออม thank you นะคะ I love you love you oh happy Valentine's Day นะคะที่ฉันลืมไปได้ไงเนี่ย มีคนบอกว่าอะไรนะ พี่ออมจะไปหวีดที่ไหนใช่ไหมวันนี้วันวาเลนไทน์นี่หว่า ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สุขสมหวังในความรักนะคะ แต่ถ้าแต่ถ้าเราไม่มีใครในวาเลนไทน์นี้ค่ะทำเหมือนวานด้านะคะ ถ้าเธอยังไม่มีใคร เธอยังมีตัวเองให้ปลอบใจอยู่นะคะ Love you ครับ See you later alligator บุยบุยบายบายสายฟ้านะคะบายบายคุณปาล์มด้วยนะคะ ลืมให้ตอกบัตรเลยใช่ไหมไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ จุ๊บจุ๊บค่ะ